กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวที่ว่าเราจะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้อย่างไร ในทางทฤษฎีวิทยาศาสตร์แนะว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะเดินทางข้ามเวลา หากแต่ในความเป็นจริงยังไม่มีความชัดเจน ในขณะนี้เราต่างต้องติดอยู่ในบ้าน การเดินทางไปยังสถานที่จุดหมายต่างๆที่น่าสนุกอย่างเราเคยทำอาจจะต้องหยุดพักไปก่อนแต่ถ้าหากเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวข้ามเวลาล่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเราต่างต้องรอที่จะทำเช่นนั้นได้ในอนาคต การเดินทางข้ามเวลาถือเป็นเรื่องแฟนตาซีมาอย่างน้อยตั้งแต่ 125 ปีก่อน เมื่อ H.G. Wells ได้เขียนนวนิยายที่มีเนื้อหาแหวกแนวในยุคนั้นที่ชื่อว่า The Time Machine ในปี 1895 และนั่นคือสิ่งที่ทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาต่างเขียนงานวิจัยที่จริงจังในเรื่องนี้มานานนับศตวรรษแล้ว สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งเชื่อว่าเวลาสามารถถูกนึกภาพได้ในฐานะของมิติ เช่นเดียวกับพื้นที่ แล้วเราสามารถเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆได้อย่างง่ายดาย ทำไมจะทำเช่นนั้นกับเวลาบ้างไม่ได้ในเรื่องของพื้นที่คุณสามารถไปยังสถานที่ใดก็ได้ที่คุณต้องการ ซึ่งอาจจะคล้ายกับเวลาที่คุณสามารถไปยังจุดใดก็ได้ที่คุณต้องการ นิก เอฟฟิงแฮม นักปรัชญาแห่งมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม ในสหราชอาณาจักรกล่าวและเสริมว่า จากจุดนั้นจะถือเป็นก้าวที่สั้นสู่การผลิตเครื่องย้อนเวลา ทฤษฎีคู่ขนาน เวลส์เป็นนักเขียนนวนิยายไม่ใช่นักฟิสิกส์แต่ฟิสิกส์ก็สามารถตามความคิดของเขาได้ทันในปี 1905 เมื่ออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เผยแพร่ส่วนแรกของทฤษฎีสัมพัทธภาพที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ซึ่งกล่าวว่าพื้นที่และเวลาสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ การวัดขนาดทั้งของพื้นที่และเวลาขึ้นอยู่กับความเร็วสัมพัทธ์ของคนที่กระทำการวัดขนาดนั้นราว 2-3 ปีต่อมานักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันเฮอร์แมน โคสกี้แสดงให้เห็นว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์นั่นคือพื้นที่และเวลาสามารถคิดออกมาได้เป็น2คุณลักษณะเอกลักษณ์4มิติที่รู้จักกันในชื่อปริภูมิเวลา ดังนั้นในปี 1915 ไอน์สไตน์ได้ออกมาสรุปส่วนที่2ของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปโดยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเป็นการสร้างภาพให้กับแรงโน้มถ่วงในรูปแบบใหม่ นั่นคือแทนที่จะคิดว่ามันเป็นแรง ทฤษฎีนี้ได้อธิบายแรงโน้มถ่วงว่าเป็นส่วนที่บิดหรือห่อหุ้มปริภูมิและเวลาเอาไว้ ทว่าแค่ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนั้นก็เพียงพอที่จะให้เราเริ่มเงื่อนไขในเรื่องของการเคลื่อนย้ายข้ามเวลา ในทฤษฎีนั้นกล่าวว่าเวลานั้นมีความคล้ายคลึงกับพื้นที่มากกว่าที่เราเคยคิดมาก่อนหน้านี้ คลิฟฟอร์ด จอห์นสัน นักฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย กล่าวและเสริมว่า ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราสามารถทำกับพื้นที่ได้ ก็สามารถทำกับเวลาได้เช่นกัน แต่อาจจะเป็นเกือบทุกอย่างเสียมากกว่า โดยทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษไม่ได้ให้วิธีเกี่ยวกับการย้อนเวลา แต่ให้วิธีของการไปข้างหน้า และไปยังอัตราที่คุณสามารถควบคุมมันได้จริงๆ โดยในความเป็นจริงตามทฤษฎีนี้ คุณสามารถลงเอยโดยการมีฝาแฝดที่มีอายุต่างกัน ตามแนวคิดปฏิทัศน์ฝาแฝดอันโด่งดัง สมมุติว่าคุณมุ่งหน้าไปยังระบบดาวอัลฟาเซนทอรีในยานอวกาศด้วยความเร็วสูง ใกล้เคียงกับความเร็วแสง ในขณะที่คู่แฝดของคุณยังอยู่บนโลก เมื่อคุณกลับมาบ้านคุณจะพบว่าคุณมีอายุน้อยกว่าคู่แฝดของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ขัดกับสามัญสำนึกหากจะกล่าวในตอนนี้ แต่ในทางฟิสิกส์หลังจากผ่านการศึกษามานับร้อยปี ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ มันเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษว่านักบินอวกาศที่เดินทางไป หากเขาเดินทางไปด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสง เขาจะมีอายุเด็กกว่าฝาแฝดเมื่อเขากลับมา แจนนาเลวิน นักฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยบาร์นาร์ดแห่งนิวยอร์กกล่าว ซึ่งน่าสนใจว่าสำหรับเวลาของฝาแฝดคู่นั้นก็ผ่านไปอย่างเช่นที่เคยเป็น หากแต่เป็นช่วงเวลาที่พวกเขารวมตัวกันเท่านั้นที่ความแตกต่างจะถูกเผยออกมา และด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปทำให้หลายสิ่งเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้น ในทฤษฎีนี้ให้ภาพว่าวัตถุขนาดใหญ่ห่อหุ้มหรือบิดเบือนพื้นที่และเวลา บางทีคุณอาจได้เห็นแผนภาพหรือวิดีโอที่เปรียบเทียบเรื่องนี้กับลูกบอลที่บิดรูปร่างยางแผ่น เช่นเดียวกับการเดินทางด้วยความเร็วสูงนั้นจะส่งผลกับอัตราที่เวลานั้นผ่านไป เช่นเดียวกับการอยู่ใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักมากอย่างหลุมดำจะส่งผลต่อประสบการณ์ที่มีต่อเวลาของบุคคลคนหนึ่ง แต่หลุมดำนั้นถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นักฟิสิกส์ได้คาดเดาเกี่ยวกับผลกระทบที่มีมากกว่าโครงสร้างอันแปลกประหลาดที่รู้จักกันในชื่อรูหนอน และถ้ารูหนอนมีอยู่จริง มันจะเชื่อมต่อสถานที่หนึ่งในปริภูมิและเวลากับอีกสถานที่หนึ่ง นักบินอวกาศที่เข้าไปยังรูหนอนในกาแล็กซี่แอนโดรเมดาในปี 3000 อาจพบว่าตัวเองได้ปรากฏขึ้นในปลายทางแห่งอื่นในกาแล็กซี่ของเราในปี 2000 แต่ยังมีสิ่งที่น่าติดใจอยู่ว่าในขณะที่เรามีหลักฐานมากมายว่าหลุมดำมีอยู่จริงในธรรมชาติ ซึ่งนักดาราศาสตร์ได้ถ่ายภาพมันมาได้เมื่อปี 2019 แต่เรื่องของรูหนอนยังคงเป็นเรื่องของการคาดเดา คุณอาจจินตนาการถึงการสร้างสะพานจากเขตปริภูมิเวลาแห่งหนึ่งไปยังเขตปริภูมิเวลาอีกแห่งหนึ่ง เลวินอธิบายและเสริมว่าแต่มันจะต้องการมวลและพลังงานซึ่งเราไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมันในความเป็นจริงสิ่งที่เป็นเช่นเดียวกับพลังงานลบเธอกล่าวว่ามันเป็นไปได้ในทางคณิตศาสตร์ว่าโครงสร้างเช่นรูหนอนสามารถมีอยู่จริงแต่อาจจะไม่มีอยู่จริงในส่วนของฟิสิกส์และยังคงมีคำถามที่เป็นปัญหาว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในความคิดของเราที่มีต่อแนวคิดในเรื่องของสาเหตุและผลกระทบหากการเดินทางย้อนเวลาสามารถเป็นไปได้จริงซึ่งมีปริศนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีชื่อเสียงเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าปฏิทัศน์คุณปู่ที่อธิบายว่าหากคุณเดินทางข้ามเวลากลับไปเมื่อตอนที่ปู่ของคุณยังเป็นหนุ่มและคุณก็ฆ่าเขาอาจเนื่องด้วยอุบัติเหตุนั่นก็จะหมายความว่าพ่อแม่ของคุณก็จะไม่ได้เกิดมาซึ่งหมายความว่าตัวคุณก็จะไม่ได้เกิดมาเช่นเดียวกันดังนั้นคุณจะไม่สามารถเดินทางข้ามเวลาและฆ่าคุณปู่ของคุณได้เส้นเวลาที่มีหลายเส้นเป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่นักฟิสิกส์และนักปรัชญาได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับทางแก้ปัญหาหลายทางให้กับปริศนาปฏิทัศน์คุณปู่ความเป็นไปได้หนึ่งนั่นคือปฏิทัศน์นั้นสามารถถูกพิสูจน์ได้อย่างง่ายๆว่าการเดินทางเช่นนั้นเกิดขึ้นไม่ได้อย่างไรก็ตามตามกฎของฟิสิกส์จะต้องหลีกเลี่ยงการย้อนข้ามไปในเวลานี่เป็นมุมมองของนักฟิสิกส์ในยุคปลายอย่างสตีเฟนฮอว์กิงซึ่งเขาเรียกกฎนี้ว่าการคาดคะเนการปกป้องของลำดับเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามก็มีทางแก้ปัญหาที่น่าสนใจอื่นๆนั่นคือ บางทีการเดินทางย้อนเวลาอาจจะเป็นไปได้และผู้ที่เดินทางข้ามเวลาจะไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหน ซึ่งเอฟฟิงแฮมอธิบายว่าคุณอาจจะยิงคนผิดหรือคุณอาจเปลี่ยนใจหรือคุณอาจยิงคนที่คิดว่าเป็นคุณปู่ของคุณแต่กลับกลายเป็นว่าคุณย่าของคุณกลับมีความสัมพันธ์กับคนส่งนมและนั่นก็คือคนที่เป็นคุณปู่ของคุณก็ยังมีอยู่มาตลอดเพียงแค่คุณไม่รู้เท่านั้นสิ่งนี้หมายถึงเรื่องแฟนตาซีที่มีการถกเถียงอย่างการลอบสังหารฮิตเลอร์ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่2จะไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นครับฟาบิโอ คอสตา นักทฤษฎีฟิสิกส์แห่งมหาวิทยาลัยควีนแลนด์แห่งออสเตรเลียกล่าวและเสริมว่ามันไม่สามารถเป็นคำถามได้ด้วยซ้ำเรารู้ว่าประวัติศาสตร์มีพัฒนาการอย่างไรและจะไม่มีการย้อนกลับไปทำอีกครั้งในความเป็นจริงเอฟฟิงแฮมกล่าวว่าหากคุณไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ดังนั้นการเดินทางข้ามเวลาอาจจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยก็ได้การที่คุณปรากฏตัวในเวลาที่คุณไม่เคยปรากฏตัวจะกลายเป็นสภาวะขัดแย้งจักรวาลไม่สนใจว่าสิ่งที่คุณได้ทำคือการสังหารฮิตเลอร์หรือว่าคุณจะย้ายอะตอมจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B เขากล่าวเสริมแต่ทุกสิ่งก็ไม่ได้สูญเปล่าฉากที่เอฟฟิงแฮมและคอสตากำลังจินตนาการนั้นเกี่ยวข้องกับแนวคิดเอกภพและแนวคิดเส้นเวลาเดียวแต่นักฟิสิกส์บางคนคิดว่าจักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในบรรดาหลายๆจักรวาลที่มีมากมายหากเป็นในกรณีนั้นอาจจะมีนักท่องเวลาที่ไปยังอดีตสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ปริศนาปฏิทัศน์คุณปู่มีความกระจ่างขึ้น บางทีไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใด คุณก็จะกลับไปและกระทำอาชญากรรมการฆ่าคุณปู่ของคุณ และโลกของเราก็จะแตกแขนงความจริงออกมา2ชุด เลวินกล่าวและเสริมว่า แม้ว่าคุณดูเหมือนได้เปลี่ยนอดีต แต่จริงๆคุณไม่ได้เปลี่ยนอดีต คุณแค่ได้สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เหตุการณ์เช่นนี้ได้มีการเล่าไว้ในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future สิ่งที่ทุกคนต่างเห็นตรงกันยังไม่มีใครที่สามารถสร้างการเดินทางข้ามเวลา และหรือโครงสร้างรูหนอนที่สามารถออกแบบตามใจผู้ใช้งานได้ในเร็วๆนี้เป็นแน่ กระนั้นบรรดานักฟิสิกส์กำลังพุ่งความสนใจไปที่การสานต่องานของไอน์สไตน์ที่ได้เริ่มต้นเมื่อศตวรรษที่แล้ว หลังจากผ่านมาแล้ว 100 ปียังไม่มีใครสามารถไขคำตอบว่าจะหลอมรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปกับทฤษฎีอันเป็นเสาหลักของฟิสิกส์ในศตวรรษที่ 20 อย่างกลศาสตร์ควอนตัมได้อย่างไร นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าการหลอมรวมทฤษฎีที่มีการคิดมาอย่างยาวนานที่ชื่อว่าทฤษฎีโน้มถ่วงเชิงควอนตัมจะส่งผลซึ่งความรู้ใหม่ๆในเรื่องลักษณะธรรมชาติของเวลาหรืออย่างน้อยที่สุดเลวินได้กล่าวว่ามันดูเหมือนว่าเราต้องคิดไปให้มากกว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเพื่อที่จะเข้าใจในเรื่องของเวลาในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่เรื่องประหลาดใจว่าเราต่างวาดฝันเกี่ยวกับการมีอิสระในการข้ามเวลาเช่นเดียวกับการที่เดินทางผ่านอวกาศเวลาได้ฝังตรึงในทุกสิ่งที่เราทำจอห์นสันกล่าวและเสริมว่ามันได้ถักทอภาพใหญ่ของสิ่งที่เรารับรู้เกี่ยวกับโลกดังนั้นผมก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเราถึงได้หมกมุ่นและวาดภาพแฟนตาซีเกี่ยวกับเรื่องการที่เราสามารถเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเวลาได้นี่คือเรื่องราวในหัวข้อที่ว่าเราจะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้อย่างไรขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com ครับ